สำหรับการทำงานของวงจรไฮดรอลิก ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะมีหลักการทำงานดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นสตาร์ทวงจรนะครับโดยการสตาร์ทจากปุ่มสตาร์ทด้านบน เปรียบเสมือนการสั่งสตาร์ทให้มอเตอร์ไฟฟ้าเกิดการทำงาน นะครับการอธิบายหลักการทำงานเราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งอธิบายได้ว่า เมื่อมอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะไปสั่งให้ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกทำงานตามไปด้วย เมื่อปั๊มทำงาน ปั๊มก็จะดูดน้ำมันจากถังพักขึ้นมา ส่งผ่านรู พี ของชุดต้นกำลัง และส่งไปยังรู พี ของวาล์ว สี่ทับสอง และไหลผ่านออกรู บี ไหลกลับถังพักน้ำมัน นะครับน้ำมันอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไหลผ่านเกจวัดความดัน และไหลเข้าวาล์วระบายความดัน ในขณะนี้นะครับความดันที่เกิดขึ้นในวงจรนะครับ ยังไม่เกินค่าที่เราตั้งไว้คือหกสิบบาร์นะครับ ก็จะทำให้เนี่ยแรงดันไม่มากพอนะครับจึงทำให้วาล์วระบายความดันตรงนี้ยังไม่ทำงานนะครับ เหตุผลที่ ความดันน้อยนะครับในช่วงที่เราสตาร์ทมอเตอร์ไฟฟ้าในช่วงนี้ก็เป็นเพราะว่าการที่น้ำมันสามารถไหล ไหลวนแบบนี้ได้นั้นนะครับจะทำให้ความดันเนี่ย drop ลงไป นะครับอันนี้ก็คือหลักการทำงานในส่วนที่หนึ่ง หลักการทำงานส่วนที่สองคือ เมื่อดันคันโยกค้างไว้ วาล์วสี่ทับสองทำงานคือ รู P ต่อตรงกับรู A ส่วนรู B ต่อตรงกับรู T ในส่วนที่ A กับ P กับ A ต่อกัน น้ำมันไหลผ่านรู A เข้าไปยังกระบอกสูบ นะครับทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก เมื่อก้านสูบเคลื่อนที่ออกจนสุดและหยุดนิ่ง นะครับจะเห็นได้ว่าน้ำมันถูกจ่ายเข้ามาในวงจรเรื่อยๆนะครับจนทำให้ความดันเพิ่มขึ้นในวงจร เมื่อความดันเพิ่มขึ้นและเกินค่าที่เรากำหนดไว้คือหกสิบบาร์ ก็จะทำให้วาล์วระบายความดันตัวนี้ทำงาน นะครับแล้วก็ระบายน้ำมันที่เป็นส่วนเกินเนี่ยไหลกลับถังเพื่อรักษาแรงดันในวงจรให้อยู่ในค่าคงที่นะครับถ้า ค่าในวงจรนะครับไม่คงที่นะครับหรือเกินค่าที่เรากำหนดมากๆเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายต่อวงจรได้นะครับก็คืออาจสายอาจจะรั่วหรือเกิดการแตกได้ นะครับอันนี้เป็นหลักการทำงานในส่วนที่สอง หลักการทำงานส่วนที่สามคือ เมื่อปล่อยมือจากคันโยก สปริงที่วาล์ว สี่ทับสอง ดันวาล์วกลับสู่ตำแหน่งเดิมคือ รู P ต่อตรงกับรู B ส่วนรู A ต่อตรงกับรู T นะครับในส่วนของรู P กับ B ต่อตรงกันเนี่ยนะครับทำให้น้ำมันเนี่ย ไม่ไหลเข้าไปในกระบอกสูบแล้วนะครับเป็นการตัดสัญญาณน้ำมันไม่ให้เข้าไปในกระบอกสูบนะครับ ส่วน A กับ T ต่อกันนะครับ และสปริงในกระบอกสูบก็จะดันให้ก้านสูบเนี่ยเคลื่อนที่เข้า นะครับระหว่างที่ก้านสูบเคลื่อนที่เข้านั้นน้ำมันที่เข้าไปในกระบอกสูบก่อนหน้านี้นะครับก็จะถูกระบายผ่านรู A ออกรู T และไหลกลับถังพักนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการทำงานของวงจรนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับ